สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับมาใน EP ที่ 68 นะครับ ราคา 500 บาทนะครับผมเช่นเดิมนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะพี่ แต่ถ้าสะดวกโอนนะผมก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code นะครับหรือจะแอดไลน์ดีนะครับ0824940776 นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมก็เป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปชมกันที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับผม รายการที่ 1 นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับนี่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ รายการที่ 1 นะครับ500 บาทนะครับผมทุกรายการนะครับรายการละ500 บาทหมดเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะพี่มีเก็บปลายทางนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จนะครับรายการที่2นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับผมเก่าสวยงามนะครับ นี่นะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่3นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่4นะครับผม รายการที่4นะครับผมก็จะเป็นพระซุ้มกอเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับรายการที่4นะครับ ชอบรายการไหนนะครับสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่5นะครับ เก่าๆเลยนะครับผมมีค่าแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6นะผมก็จะเป็นนี่เลยครับหลวงปู่สุขนะครับ เป็นหลวงปู่สุขนะครับผมรายการที่6นะครับ นี่นะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมสวยๆนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับมีคราบขึ้นแบบนี้นะผมรายการที่7นะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อนะครับมีความมันวาวฉ่ำๆนะครับ นี่นะครับ สีผิวนะครับผมเข้มๆนิดนึงนะครับผม นี่นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมรายการที่8นะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9นะผมก็จะเป็นหนุมานนะพี่เป็นหนุมานนะผม รายการที่9นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมทุกรายการเลยนะครับผมเพียงรายการละ500 บาทนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ สะดวกโอนนะครับผมก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่10นะครับรายการที่10นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับรายการนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่11เลยนะครับ รายการที่11นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดเกศชโยนะครับเลี่ยมตลับมาแบบนี้นะพี่สวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดเกศชโยนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับผมจะเป็นพระมเหสวนนะครับ พระมเหสวนคู่นะครับพี่นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับผมเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะพี่ นี่นะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่13นะผมเป็นพระ นี่เลยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่13นะครับ เก่าๆเลยนะครับผมผิวแบบนี้นะครับสวยงามนะพี่ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่14นะผมจะเป็นตะกรุดนะพี่เป็นตะกรุดนะครับเลี่ยมตลับมาแบบนี้นะครับผม มี3ดอกนะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับ รายการที่14นะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะครับผมสวยงามนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่16นะครับรายการที่16จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆนะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่17นะครับ เก่าๆเลยนะครับผมมีคราบขึ้นแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ รายการละ500 บาทนะผมทุกรายการนะพี่จะส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่18นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ รายการที่18นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่19นะครับรายการที่19นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมพิสมรนะพี่ นี่นะครับผม เป็นตะกรุดพิสมรนะครับรายการที่19นะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเก่าๆเลยนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปรายการที่ 20 นะครับผมรายการที่ 20 นะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับ เก่าคลาสสิกนะครับ โบราณเลยนะครับ นี่นะครับผม รายการที่ 20 นะครับ รายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่ 21 นะครับผม ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับผมวัดปากน้ำนะครับเลี่ยมมาแบบนี้นะพี่ นี่นะเป็นพระเนื้อผงวัดปากน้ำนะครับผมรายการที่ 21 นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ 22 นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับ รายการที่ 22 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับ รายการที่ 23 นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่ 24 นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะครับผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ รายการที่ 14 นะครับรายการที่ 24 นะพี่ รายการนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ 25 นะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 25 นะครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะครับ นี่ครับผมนี่เหมือนจะมีรอยจานนะครับผม นี่นะครับมีรอยจานนะครับ หมดแล้วนะครับผม 25 รายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID นะครับ 0824940776 นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมเป็นเบอร์ 0824940776 เช่นเดียวกันนะครับ ชอบรายการไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการไหนนะครับผมไวไปนะครับ ภาพเบลอภาพไม่ชัดยังไงนะครับ ก็แอดไลน์ ID นะครับ เข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ